จันแอดดี้แล่นหา
เพิ่มพลังก่อนขึ้นภูจ้าพี่น้อง
แอดดี้แล่น
กินข้าวจ้า มื้อนี้มากันหลายคนนะจ้า มาเป็นห้าหกคนนะจ้านะมื้อนี้ แต่มื้อนี้พี่น้องก็หลายกว่าเก่าอีกจ้ะพี่น้อง รถเต็มหลายกว่าเมื่อวานอีกจ้า ไปลุ้นนำกันนะจ้านะพี่น้อง สิมาสิหมานบ่มื้อนี้ สิหมานบ่ สิพ้อเห็ดเผาะบ่นะจ้ะเนาะ ลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกรซอีกนะจ้า ก็คือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพามาเก็บเห็ดอีกนะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดเผาะนะจ้า ฝนก็ดีดีจ้ะช่วงนี้ เห็ดเผาะน้ำเซาะนะจ๊ะเนาะ มาเลาะกันเบิ่งนะจ๊ะเนาะ แต่พี่น้องเพิ่นก็มากันหลายจ้ะมื้อนี้ มากันหลายหลายจ้ะ รถจอดเต็มแล้วจ้ะมื้อนี้นะ หลายกว่าเมื่อวานแล้วจ้า สวัสดีเอฟซีทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ๊ะเนาะ ท่านผู้ชมทั่วโลก ไปจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันนะจ้า ว่ามื้อนี้สิหมานบ่นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้มากันหลายคนแล้วจ้า มื้อสองดอกแรกแหกหมานมื้อนี้นะจ้า ได้สองหน่วยแล้วจ้าพี่น้อง หากันต่อจ้า หน่วยหนึ่งจ้า พ้อแล้วจ้ะพี่น้อง สามดอกจ้า สามดอกคือเก่า อันนี้อีกดอกหนึ่งจ้า จ้า <laughs> หากันต่อจ้า สองดอกจ้ะพี่น้อง จ้า หนึ่งดอก ขึ้นมาพี่เด้อ มาวิดพี่เด้อ วิดป่านะ ว้า บ่แม่นนะพี่น้อง <laughs> โอ้ย ฮากเพ็กจ้า โอ้ย ได้ดอกเดียว <laughs> งัดเอาฮากเพ็ก <laughs> เอ้ย ตั๋วเจ้าของแล้ว สองดอกจ้า ดอกงามงามจ้ะ <coughs> เขี่ยเบิ่งนะจ๊ะเนาะ เขี่ยเพิ่นนี่อีก อุ้ย โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง นี่อีกสองนะจ๊ะ นี่เป็นสี่ดอก สามดอกจ้ะพี่น้อง อุ้ย บ่แม่นสามจ้ะพี่น้อง สี่แล้วจ้า สี่ดอก จุ่มเดียวเลยจ้ะเนาะ งามจ้า อุ้ย ดอกน้อยดอกนี้ อ้าว เลยจ้า อ่ะ มาเก็บเลย พี่สาวพ้อจ้าตัวนี้ โอ้ย เป็นหน่วยใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง เป็น 10 พุ้นละวะ นี่ก็อยู่น้อยๆ อยู่นะเจ๊นะ น้อยโพดบ่ น้อยหลายก็ โอ้ย ใส่เลยเจ๊ เป็น 10 แล้วจ้า พี่น้อง แม่น้องเกดละเห็นเห็ดเผิ้งขมจ้า จังหลายดอกก็จ้ะพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยจ้ะเนี่ย สองดอกนะจ๊ะเนาะ นี่ ทางใต้นี่ก็มีนะจ้ะ อู้ ทางนั้นก็ นี่ข้างบนนี่ก็จ้ะพี่น้อง นี่อีกสองดอกนะจ้ะ ดอกงามๆ เลย นี่ข้างบนนี่จ้ะ อู้ พี่น้องเนี่ยข้างบนอีก อู้ ทางเทิงอีกแล้วจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอกกันจ้ะพี่น้อง อุ้ย แปดดอกแค่นี้ นี่ใต้ตองอีกดอกหนึ่ง ดอกที่แปดนะจ้ะ เก็บกันเลยจ้า อ้าว เก็บกันเลย โอ้ย ดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่นะ เอาวางไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ แม่น้องเกดนั่นแหละตัดขาเพิ่นนะจ้ะ อุ้ย ดอกกำลังสวยเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขมออกแล้วจ้า เห็ดเผิ้งขมออกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ข้างบนอีกดอกหนึ่งเนาะ อุ้ย จ้า ทางนี้อีกจ้ะพี่น้อง ทางนี้อีกดอกหนึ่งจ้า นี่ โอ้ พี่น้อง เป็น 10 แล้วจ้ะ สอง สี่ หก แปด เก้าดอกแล้วจ้ะพี่น้อง น้องเกดตัดขาใส่กะต่ากันจ้า นี่จ้า สำหรับการหาเห็ดเผาะของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ คลิปการหาเห็ดเผาะมื้อนี้นะจ้า ฝนตกนะจ้ะพี่น้อง เปียกเป็นยอดเลยจ้ะ แม่น้องเกรซน่ะ กลับมาสรุปคลิปกันอยู่บ้านนะจ๊ะเนาะ เห็ดเผิ้งขมก็ได้หมู่หนึ่งนะจ้ะ กำลังเกิดแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผาะก็ได้อยู่หว่างโลหนึ่งเองนะจ๊ะพี่น้อง นี่เป็นเห็ดเผาะฝายจ้ะ แม่น้องเกรซแยกออกนะจ๊ะเนาะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องเกรซ channel ด้วยนะจ้า ในการทำคลิปต่อๆ ไปนะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกรซต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า พ้อกันมื้ออื่นนะจ๊ะเนาะ ว่าแม่น้องเกรซสิพาพี่พาน้องไปหาหยังอีกนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า